ทุกคนมางานเกษตรนะครับพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับ งานน่าสนใจมากๆเลยทุกคน มีการสาธิตทำน้ำหมักสมุนไพรด้วยนะครับแล้วก็งานนี้อีกฝั่งเดียวเองนะครับจริงๆอีกฝั่งด้านนู้นจะมีเยอะกว่านี้อันนี้บ้านสวนลุงแสบนะครับจะมีขนมดอกดิน ดอกดินใครเคยเห็นขนมดอกดินนี่ต้นดอกดินดอกดินดอกดินต้นไม้เยอะแยะเลยมะผงมะขวิดฉีเสียดมหาดอินจันนมวัวก็มาเบาบับก็มีกล้วยน้ำว้าส้มกล้วยส้มนะครับกล้วยส้ม อันนี้นะครับ บ้านสวนลุงแสบอยู่ตรงนี้นี่ขนมดอกดินกำลังทำนะครับ โอเคสรรพคุณขนมดอกดินเขาบอกว่าทั้งต้นเลยชงแก้เบาหวานได้เป็นยาขับร้อนถอนพิษดูเอาเลยนะครับทุกคน นะจะมีวิธีทำให้เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นถ้าไปฝั่งนี้ก็จะเข้าตลาดนัดแปรรูปเกษตรกรนะครับเดี๋ยวเราไปฝั่งนี้มีตลาดต้นไม้ด้วยนะ ไปดูกันก็จะมีเดือนละครั้งแต่วันนี้เนี่ยจะมี4วัน เพราะว่า13 14 15 16นะครับ เป็นวันรำลึกถึงการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ นี่ทางนี้จะเป็นตลาดต้นไม้เดือนละครั้งเองนะครับทุกคนไม่ได้มีทุกวันนะ แล้วก็จะมีเกษตรกรเอาต้นไม้เอาขนมนมเนยของกินปลาแห้งกุ้งแห้งกระป๋องกะปิ นะครับ พิพิธภัณฑ์เกษตรนะครับอยู่ที่รังสิต นี่นะครับ อันนี้ทางเข้า อันนี้แจกกล้าไม้ด้วยทุกคนใครจะเอาต้นตะเคียนมะลงมะรุมมะหาวมะนาวหูไปปลูกก็รับฟรีได้เลยแล้วก็มีทั้งขายด้วยนะครับ มีปลากัด อันนี้โคกหนองนามีปลานิลมาขายด้วยทุกคนเพราะปลานิลนี้เป็นปลาของพ่อที่ในหลวงรัชกาลที่9ได้รับพระราชทานจากพระมหาจักรพรรดิอากิฮิโตนะครับ มีโคกหนองนาจำลอง นะครับอันนี้ ปลานิล เห็นไหมครับบรรยากาศดีมากทุกคน เดี๋ยวไปดูตลาด ข้างในกันตลาดแปรรูป นะเห็นไหมบรรยากาศดีไหมดีมากเลยอยู่ไม่ไกลจาก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะมีของแจกเป็นโมเดลเห็นไหมครับไปทำกันเองได้แจกแบบนี้แผ่นพับโมเดลนะข้างในก็จะมีห้องนิทรรศการ แล้วก็มีแจกที่วางโทรศัพท์มือถือ หนังสือ ข้างในก็จะมีบรรยากาศนั่งทานข้าวด้วยสินค้าแปรรูปจากเกษตรกรทั่วทั้งประเทศทุกจังหวัดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างทำไมป้าทิพย์ไม่มาวันนี้ นี่มีของกินสดๆกับข้าว มีกับข้าวแกงฮังเล นะครับ นี่ มีไก่น่ากินไหมล่ะ ทุกคน นะครับ นี่นะแกงตะวัน น่ากินไหม มีลำไยคริสตัลด้วยต้นละ150บอระพงบอระเพ็ดนะครับ ของกินได้ทำไม นี่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็มี นะครับ ทุกคน นะครับมะนาว
เอานม
ถั่วกรอบแก้ว ยาวมาถึงนี้ นี่ฮะจุดกินอาหาร นะครับพาชมพาดูกันนะครับข้าวยำปักใต้ก็มา ไตปลาแห้งน้ำผึ้งขวดละ150ขนมจีนยำก็มี นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ ทอดมันมาด้วยนะครับ กิมจิอันนี้กิมจิที่เราซื้อไป บรรยากาศดีมีที่ชาร์จแบตด้วยใช่ไหมรู้สึก นะครับ เจอป้าทิพย์แล้ว
เออใช่ เอาเธอ เธอจ๋า เดินหู